สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนลาดยาววิทยาคม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมอาหารและวิทยาศาสตร์เรื่องอาหารเพื่อสุขภาพในยุคดิจิทัล ชื่อว่า เกี๊ยว ทู ดี เอฟ จี ซึ่งมีสมาชิกดังนี้ นางสาววชิรยาสวนแจ้ง
ดิฉัน นางสาวอภิสรา จุระยา
และดิฉันนางสาวแพรวารักรัง พวกเรามีความสนใจต่อหลักสูตรเทคโนโลยีและนวัตกรรมอาหารคณะสหวิทยาการ เพราะมีความสนใจด้านอาหารและคณะนี้ยังสามารถทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านโภชนาการและด้านพัฒนาสินค้าค่ะ คลิปวิดีโอนี้ใช้สำหรับโครงการสัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่มาและความสำคัญ ทางคณะผู้จัดทำได้รับรู้ถึงปัญหาสุขภาพในยุคดิจิทัล ซึ่งปัญหาหลักๆเลยก็คือโรคออฟฟิศซินโดรม เกิดจากการนั่งทำงานท่าเดิมซ้ำๆเป็นระยะเวลานาน และท่านั่งทำงานที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้เกิดอาการปวดไหล่ ปวดบ่า ปวดตา ปวดข้อมือ โรคเหน็บชา และโรคท้องผูก ทางคณะผู้จัดทำได้เห็นว่ายุคนี้มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ให้เวลากับการนั่งทำงานและการจ้องจอสีฟ้าเป็นระยะเวลานาน ซึ่งเป็นแสงที่มีความยาวคลื่นสั้นและมีพลังงานสูง เมื่อจ้องติดต่อกันเป็นระยะเวลานานจะทำให้ดวงตาสร้างสารพิษให้เซลล์รับแสง จนเกิดอาการจอประสาทตาเสื่อมได้เร็วก่อนวัยอันควร เพราะเหตุนี้เกี๊ยว ทู ดี เอฟ จี จึงเป็นทางเลือกที่สะดวกให้กับคนกลุ่มนี้ เนื่องจากเกี๊ยว ทู ดี เอฟ จี มีสารจำพวกวิตามินเอ ซึ่งช่วยในการบำรุงสายตา
วัตถุดิบของเราก็จะมีมะเขือเทศ แครอท ฟักทอง ต้นหอม ที่ช่วยในการบำรุงสายตา ขิงที่มีคุณสมบัติในการต้านเชื้อโควิด สิบเก้า ข้าวโพดช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น เห็ดหอมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด หัวไชเท้าที่มีไฟเบอร์สูงช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ และพริกไทยช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการทำนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน มีน้ำซุป แป้ง และไส้ สำหรับการทำน้ำซุปนะคะ เราจะทำน้ำซุปจากรสดีก้อน หลังจากนั้นเราจะใส่หัวไชเท้า แครอท ข้าวโพด เห็ดหอม และเกลือ จากนั้นนำน้ำซุปมากรองวัตถุดิบออก และเทน้ำซุปใส่บล็อกค่ะ และนำไปแช่ฟรีซให้แข็งตัว ส่วนการทำแป้งนะคะ เราจะนำแป้งสาลีและแป้งมันผสมกัน จากนั้นเราจะใส่น้ำและฟักทองบดเพื่อเพิ่มคุณค่าด้านโภชนาการค่ะ และนวดทุกอย่างให้เข้ากันและพักแป้งไว้เพื่อที่จะเตรียมทำในขั้นตอนต่อไปค่ะ
การทำไส้เกี๊ยวนะคะ วัตถุดิบหลักของเราคือหมู ใส่สามเกลอลงไป เพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นใส่ข้าวโพด เห็ดหอม มะเขือเทศ แครอท ขิง และต้นหอม เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ ปรุงรสผัดให้เข้ากันจนสุก ตักพักไว้ การห่อเกี๊ยวนำไส้เกี๊ยวและซุปที่ฟรีซไว้มาใส่ ห่อให้พอดีคำ จับจีบให้สวยงาม หากต้องการขายสามารถนึ่งได้เลย หากจะเก็บไว้ให้แพ็คใส่ถุงสูญญากาศ เพื่อยืดระยะเวลาในการเก็บรักษาค่ะ วิธีการขายนะคะ แพ็คใส่กล่องกล่องละ ห้า ชิ้น ราคา สามสิบ บาท ต้นทุนในการผลิตครั้งนี้คือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท สามารถทำเกี๊ยวได้ เจ็ดสิบห้า ชิ้น บวกกำไรเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตกชิ้นละ ห้า บาท กำไรทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ความโดดเด่นคือ จะโดดเด่นในเรื่องของราคา เพราะมีราคาที่ถูกทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ ตัวไส้ก็จะมีความพิเศษคือเมื่อนำเกี๊ยวไปนึ่ง ซุปที่อยู่ในเกี๊ยวก็จะละลาย
พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกี๊ยว ทู ดี เอฟ จี จะตอบโจทย์ต่อสุขภาพของผู้บริโภคในยุคดิจิทัล ไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ